ามไปด้วยนะครับเนี่ยนะโดนอีกคดีหนึ่งรื้อของหลวงโดยไม่ได้รับอนุญาตอีกนะครับเออนะครับเห็นไหมล่ะนะครับก็ออกจากบ้านนะครับเขารื้อเสาออกจากบ้านนะครับมันจะเป็นบ้านคุณได้กี่วันเดี๋ยวก็ต้องรอพิจารณาจากศาลนะครับลุงมงคลไม่น่าเตือนยูทูบเบอร์นะครับเรื่องย้ายเสาไฟเลยปล่อยให้มันช่วยกันนะจะได้เหมือนนะครับต้นไม้ป่ากฐินนะครับเออนะครับจะได้เหมือนต้นกฐินนะครับมันเหมือนเดียวกันเลยนะครับอ่ามันจะออกลักษณะเดียวกัน นะครับเออนะครับถ้ามันนะครับของหลวงทุกอย่างเนี่ยนะครับของป่าของหลวงเนี่ยนะครับถ้าเราจะเอาอะไรจะทำอะไรต้องขอได้รับอนุญาตก่อนนะครับมาอย่างเช่นไปขึ้นไปหาหงหาเห็ดไปหาหน่อไม้พวกนี้ไม่ต้องนะครับนะเออเพื่อเพราะเราจะเอามานะครับบริโภคนะครับเออเอามาบริโภคนะเออนะครับโอ้รับขนมมาจีบเพิ่มเลยนั่นนะก็คุณยิวนะครับอาหอยสีชมพูมาแล้วจ้าลุงมงคลขานะครับบ่าวไทยนะครับพี่เบื้องอ่าขอบคุณที่สุดนะครับผมขอบคุณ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 โอเพชรหอยเหม็นสวัสดีนะว่าอ่าอ่านะครับสมน้ำหน้าหอยเหม็นนะครับอืม อ่าจ้าพี่เบื้องนะครับพี่เบื้องไปก่อนนะจ้านะครับน้องแต้วมาแล้วจ้านะครับนะเออนะครับขอบคุณมากนะครับพี่เบื้องเองจ้านะครับหมอแต้วอเมริกาเรามาแล้วนะครับขึ้นแล้ว นะครับโอ้นะครับวังมนนะครับแม่วิไลวังมนธรรมวงศาหัวใจสามดวงพะแนงวาไรตี้มีกาแฟไหมคะสนมเป็ดน้อยนะครับโอ้นะครับง่วงแล้วอ่ะลุงครับลุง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 มาหานะครับ หาอะไรกินบ้างครับผมนะครับก็มีน้ำอยู่นี่นะครับเออ นี่ไงล่ะครับ นะ แล้วก็ ทนายเรื่อง คดีน้องชมพู่ก็เหมือนกันนะครับลุงมงคลมองดูแล้วก็คงจะไปยากนะครับนะคดีของน้องชมพู่เนี่ยคงจะไปยากนะครับมันไปยากยังไงนะครับอ๋อทำไมจะไปไม่ยากนะครับคุณก็ลองดูสินะครับนะตอนนี้นะครับทนายเขาเนี่ยครับไม่นะครับใส่ใจเรื่องพยานเลยนะครับเห็นไหมล่ะ นะยังไม่เคยมาสืบพยานเลยนะครับเห็นไหม ยังไม่เคยมาสืบพยานเลยนะนะครับทนายของเขายังไม่เคยมาสืบพยานแล้วคุณจะเอาอะไรนะเอ่อไปอ้างนะครับทีนี้นะครับพยานก็ยังไม่เคยสืบนะตอนนี้ยังไปหาเสียงอยู่นะครับเห็นไหม เออนี่แหละเจอของจริงนะครับเห็นไหมเจอของจริงแล้ว นะครับเห็นไหมล่ะจำเลยนะครับเจอของจริงแล้วนะเออนะครับก็พูดก็คงจะพูดไปตามหลักฐานที่มีนั่นแหละครับ เห็นไหมก็คงจะพูดไปตามหลักฐานที่มีนะนะครับเออนะครับก็ให้มันจบจบไปคดีนี้นะครับนะนะครับไม่ต้องไปต่อสู้อะไรมากมาย นะครับเห็นไหมเออแต่นะครับไอ้พวกวงแหวนรอบนอกพยายามจะโยนใส่ร้ายป้ายสีนะครับน้าตายน้าแตน้าเสริมนะครับพ่อแม่น้องชมพู่นะครับแต่ทนายชุดนี้นะครับไม่ใกล้กายเลยนะครับนะบอกว่าน้องหายอย่างเดียวนะครับว่าน้องหายอย่างเดียวแล้วก็นะครับหลักฐานที่ได้มานะครับโดยไม่ชอบธรรมนะครับมันไม่ใช่ได้มาโดยไม่ชอบธรรมนะครับเห็นไหมก็ไปเถียงกันไปพยานจะอยู่ที่ไหนไม่อยู่ยังไงกูไม่เอาแล้วนะครับเห็นไหมเขาเรียกว่าถอดด้ามแล้วนะครับเออทำสัญญาแล้วนะครับเสียเงินก็ถอดด้ามนะครับเออโลโมเขาก็เชื่อแน่เหลือเกินว่านะครับจำเลยก็คงจะไม่เปลี่ยนทนายแล้วนะครับเห็นไหมล่ะคงไม่เปลี่ยนแล้วนะครับไม่รู้จะไปเปลี่ยนทำไมเปลี่ยนคงไม่ทันแล้วนะครับเออจะเปลี่ยนทนายอีกแล้วครับเนี่ยทนายไม่ทำงานเลยอะไรอย่างนี้นะครับอันนั้นมาเรื่องของเขานะครับนะครับเขาเนี่ยเขาเวรกรรมมีจริงนะครับนะเมษายนก็ติดคุกแล้วนะครับสนมหอยสีชมพูนะครับเออนะครับคดีนะครับสามสิบมิถุนายนนี่ก็ไม่แน่นะครับนะเอ่อไม่แน่นะครับเอ่อถ้าได้รับความเมตตาจากศาลนะครับอาจจะโดนลงอาญานะครับนะรอลงอาญาสองปีกี่ปีก็แล้วแต่นะครับเออเพราะเพราะว่าอาจจะไปรับสารภาพในชั้นศาลแล้วนะครับนะครั้งที่แล้วเนี่ยกับสู้แต่สู้ไม่ไหวก็ขอความเมตตานะครับเออ นี่นะครับขอความเมตตาก็คงจะนะครับจากห้าหกปีก็คงจะรอลงอาญาสองปีนะครับแต่ถ้าหลังสงกรานต์เนี่ยนะครับเพราะมันมีรอลงอาญาหนึ่งแล้วนี่นะครับรอลงอาญาหนึ่งแล้วนะครับก็เรื่องขอนไม้เรื่องกับของป่าไม้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับที่ยุ่งเกี่ยวกับจำเลยเนี่ยนะครับนู่นนะคดีนู่นก็คงจะเป็นสิบปีขึ้นนะครับไม่รอลงอาญานะครับนะก็คงจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาล็อกตัวไว้เลย นะครับนะก็ลองดูสังเกตดูนะครับนะนะครับถ้าวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่นะนะครับจำเลยก็ต้องลองดูนะครับเอ่อถ้ามีตำรวจนะครับถ้าก่อนการตัดสินนะครับมีตำรวจมายืนประกบสองข้างนะก็นะครับเชื่อมั่นได้เลยนะครับว่าจะไม่ได้ออกมาอีกแล้วนะครับ